สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวกระทงนะคะ วันนี้ที่นี่เขาลอยกระทงกันนะคะ ที่ศรีสะเกษนะคะอำเภอขุขันธ์นะคะเขาลอยกระทงกันวันนี้นะคะ นี่ค่ะ รีวิวกระทงเทียนหอมนะคะกะลาค่ะ นี่ค่ะทำเองนะคะ เราเอาเทียนหล่อนะคะ เทียนเทียนแบบนี้ค่ะ แบบนี้เทียนเป็นแท่งๆแบบนี้หล่อใส่ก้นกะลานะคะแล้วก็เทียนหอมรูปดอกไม้ใส่ไปนะคะนี่ค่ะใส่ธูปใส่เทียนนะคะเสร็จแล้วค่ะทำจากธรรมชาติเลยนะคะสวยๆและนี่อีกอันนะคะนี่ค่ะอันนี้ดอกไม้สดนะคะเราหล่อเทียนลงไปแล้วก็เอาดอกไม้สดใส่ลงไปนะคะแล้วมันก็จะสวยนะคะนี่ค่ะกะลานี่เราก็ขัดให้เงาๆเลยนะคะแล้วก็ทาแลกเกอร์ค่ะมันก็จะดูสวยนะคะนี่ค่ะแลกเกอร์ค่ะ